เด็กสองคนนี้เล่นอะไรกัน ฮะ ไหนล่ะ วิ่งไล่อะไรกัน ปืนฉีดน้ำเหรอ เชฟ โอ้วิ่งเร็วมาก ร้อยยี่เลย <laughs> เอาร้อยยี่เลย <laughs> เอารองเท้าหลุด รองเท้าหลุด เอาเชให้น้องฉีดบ้างแล้วเชวิ่งหนี โอ้ อ่ะ อ่ะทีนี้ตา ตา ตาพี่เชวิ่งหนีใช่ไหม เอาเชฟใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อน พี่เชใจเย็นๆ อืม แล้วเททิ้งทำไมก็ใส่ไปเลยก็ได้ ไหนนะพี่เชเต็มตัวนะ <laughs> ได้ยัง
ไม่เต็มเลย
ฮะ
ถ้าฟองหมดคือมันเต็ม
ไหน น้ำ น้ำไม่เล่นแล้ว เล่นฉีดน้ำไล่ฉีดน้ำกันก่อนเนี่ย
ปืนฉีดน้ำเชเหรอ
อยู่ในบ้าน เดี๋ยว
แม่ไปเอาให้ด้วย
เดี๋ยว
ทำไมต้องยิงอยู่ในน้ำเอา
อืม เตรียมตัวนะพี่เช พี่เชเตรียมตัวนะ เชฟไปเลย ยังไม่ได้ยิงเลย ยิงให้โดนดิ วิ่งไปทางนู้นน่ะเชกว้างๆทางนู้น ไหนล่ะ ที่หลบเยอะมาก ฮะ โอ้โห เสียหลัก <laughs>